เพื่อนๆเคยเป็นเหมือนผมกันบ้างไหมทุกคน ในวันแรกๆครับในตอนแรกๆทุกคนที่เราจะเล่นเกม Arena ทุกคน เกมแรกๆครับผมบอกเลยครับ ของมักจะได้ของดีเสมอทุกคน ไม่ว่าจะเป็นของแดงเอ่ยของอีเวนต์เอ่ยครับทุกคน หารู้ไหมครับทุกคน นั่นแหละครับ คุณใช้ดวงของวันนั้นหมดแล้ว มาดูกันแบบผมเลยทุกคน ชีวิต มีแต่เงิน โอ้โห ผม กีตาร์ไม่เอานะ โอ้โห มาแล้วหนึ่งอันของแดง
โอ้คุ้มเลยพี่
คุ้มแล้ว คุ้มค่าซื้อการ์ดแล้ว
อย่านะเอาไหม ใช่พี่